เฮีย
เออ
สงกรานต์ไปไหนเนี่ย
กูไม่รู้กูไม่ใช่แอป แล้วนี่มึงแต่งตัวอย่างนี้มาหาเฮียเนี่ย
ใช่ครับนี้มายังเนี่ยว่าพูดถึงสงกรานต์เนี่ยอยากแต่งตัวอีก
แต่งตัวต้อนรับสงกรานต์
ตอนรับสงกรานต์แต่งตัวต้อนรับสงกรานต์
แต่งเป็นอะไรแต่งเป็นอะไร
แต่งเป็นสงกรานต์ไงสงกรานต์ที่ร้องเพลงอ่ะที่มีหนวดด้วยหล่อๆอ่ะ
อ๋อ
เอาเลยเอาเลยเอาเลย
มันต้องมีอุปกรณ์เดี๋ยวเฮียไปเอาอุปกรณ์มัน
ต้องมีอุปกรณ์ก่อนใช้อะไรบ้างใช้อ้าวเฮีย
เนี่ยมาแล้ว
อีกแล้วแป้ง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 อ่ะ
อยากขาวแน่มาแล้วปากเขาแดงๆนะปากเขาออกแดงๆแน่
เหรอโอ้อย่าเพิ่งเดียวก่อน
ห้ามให้น้องหมึกเข้าตาและปาก ไม่เข้าอยู่แล้วเพราะเดี๋ยวเราโบน
ต้องแบ่งเศษไหมเหมือนโมเมอะโมเมเขาชอบแบ่งหน้าโมเมอะเอาเลยเหรอ
ลองพื้นบางๆก่อน
โมเมจะทำแบบอุ้ม ก็หายใจไม่ทันเดี๋ยวก่อนแล้วจะแปะมือนี่ทำไม
อ๋อ เอาเหรอ
อุ้ยเขาขาวขนาดนี้เลยเนี่ย
เอาก็ไม่รู้ในรูปเขาขาวไง
ฮะ โอ้ยเฮียตากแดดบ้างเหรอมึงอ่ะมึงตากแดดบ้าง เดี๋ยวผ้าอะไรเนี่ยนี่ผ้าคีริ้วไปเนี่ย
ไม่ใช่ไม่ใช่ผ้าเช็ดโต๊ะผ้าเช็ดโต๊ะไม่ใช่ผ้า
ไม่ใช่อ๋อ เฮียไม่ต่างเลยเฮ้ยรอบนี้เอาเท่เนี่ยนี่เขาเอาเท่นะเนี่ย
เราใช้ เอ้าเท่นี่นะ
เฮียอะไรเนี่ย ไอ้ผ้าเช็ดโต๊ะเมื่อกี้
เอาเหรอ
ไม่เช็ดมันล่ะ
ไม่รู้อ่ะ
เฮียกลิ่นหมึกมากเหม็น
เอ้า
เดี๋ยว
เราทุนน้อยอ่ะเราทุนน้อย
ฮะ อ๋อ lowcost แต่ว่าเดี๋ยวก่อน
เดี๋ยว
มันล้างออกใช่ไหม
ออก
เหรอ เหม็น เหม็นมาก
เหม็นปากกาเหรอ
เหม็นปากกาเนี่ยแหละ
อย่างเงี้ย
เฮ้ฮัชชา
เอสลาลามนะ
เดี๋ยว เดี๋ยวก่อนน้ำแม่ไอ้เฮียเนี่ยเดี๋ยวก่อนไอ้น้ำแม่เหรอ
ออกล้างออก
เฮ้ย
เชื่อเฮียเฮียเป็นไซเลต
เหรอตายเขาจ่ายตังค์มะเนี่ย
อันนี้ถามมาตรงๆ
ใช่ตรงๆ
ตอบตรงๆไม่รู้
อุ้ยโดนด้วยอ่ะเดี๋ยวก่อนสงกรานต์มันปากแดงขนาดนี้เลยเนี่ย
ไม่รู้ไง
อ้าวก็บอกให้รู้เนี่ย
ดูอยู่มันแดง
เอาละ
นี่เอาทีมงานมืออาชีพมาช่วยเลยนะ
เหรอ
จากญี่ปุ่นเลยนะกูรู้ว่ามึงจะมา
ตบแว็ก
ให้แว็กมันแตก
โอ้ยหมึกไหลหมึก
อย่า
ได้
สารเบ้าหน้า
โอ้ยแป้งติดอ่ะเดี๋ยว เหมือนยังเหมือนยังเหมือนยัง
มาแล้วมาแล้ว
นี่เฮียช่วยเต็มที่เลยเนี่ย
ในแววตาที่เธอได้มองฉัน เธอไม่รู้ว่านาฬิกา ไม่อาจหมุนทวนกาลเวลา แต่ทำให้ใครรอแอร์ดิคงไม่มีหวัง ที่เธอได้ไปด้วยกัน ที่เราได้ก้าวไปพร้อมกัน ก็ ฝันไว้สักวัน เธอจะเป็นคนคนนั้นในสิ่งนั้นรวมกับฉันสิ่งที่คนรักกันนั้นควรจะมีจากวันนี้ จนวันสุดท้าย แล้วเธอ ก็เดินจากไป ปล่อยให้วันเวลาดีๆเป็นเพียงแค่ฝุ่นพอง ทุกอย่างคงต้องเดินต่อไป แต่ถ้าฉันต้องรอให้เธอกลับมาเริ่มใหม่ คงไม่ทัน พอแล้ว
พอแล้ว
ไม่ไหวแล้ว
โอเค
เหมือนจะมีภูมิแพ้ พอก่อน
สไตล์นี้เหรอ
เออสงกรานต์เนี่ยได้ไหม
สงกรานต์ The Voice The Voice เนี่ยเหรอ
ได้ไหม เออเหมือนเนี่ยเหมือนเนี่ย
มันก็ได้อยู่อะแต่ว่า
เหรอ
เยาว่าอีก เยาว่าอีกสไตล์หนึ่งจะสงกรานต์อีกสไตล์หนึ่งจะเหมาะเองมากกว่าเออ
มีอีกเหรอ ไปเลยเหรอ
เออ
ไปไปเด็
อากีตาร์เก็บ เนี่ยสไตล์นี้